อันนี้เทวฤทธิ์ก็ล้างตัวจะออกไปเดินเล่นเหมือนกันนะคะ คุณน้าของเราก็จะออกไปเดินเล่นช่วงเย็นๆนะคะ ก็เลยล้างตัวทำความสะอาด ดูจะตัวนี้อะไรเอ่ย จะมาแย่งกล้องนะคะ แย่งกล้องพี่เก่งนะคะเจ้าวายุ นี่นะคะ เราจะพาวายุไปเยี่ยมสาวกันนะคะ สาวน้อยนะคะ น้องแก้วตา ดูจะรู้ไหมว่าเขาจะพาไปไหน
มานี่ไป
เดินไปไหนนั่น
ออกกำลังกายหน่อยเลย
ไปเดินออกกำลังกายกันยามเย็น
เป็นไง โอ้ย นะ ไล่มากินนะ ฮะ ค่อยไปรอโอ้ น่าดีเลย
ดูเดินนำเขาไปเลยจะไปไหนวายุ
โอ้ไปไหนวะ
วายุจะพาวายุไปเดินออกกำลังกายเล่นกันนะคะ เดินเล่นกัน ให้วายุนำเลยจะไปไหน วันนี้เมฆสวยมากเลย
โอ้เดินไปไหนวะไปคนเดียวเลยวะ เออจะไปช่วยทำบ้านตะเมอบอก โอ้ย อ๋อ
เดินไม่รอใครเลยนะคะเจ้าหนุ่มน้อย
ดูเขาจะพาไปไหนด้วยเนี่ย
ที่จริงเราก็จะพาวายุออกเดินเล่นนะคะ ช่วงเย็นนะคะ วันนี้แยกกับคุณน้านะคะ คุณน้าไปอีกด้านนะคะ คุณน้าขึ้นไปกินหญ้าบนดอย บนดง
นี่
ส่วนวายุก็เดินเล่นเราดูเดินดุมๆๆไปเลย
ไปไหน
นำพ่อกับพี่ไปเลยไม่รู้จะไปไหนนะคะ
คอย
นี่เดินออกกำลังกายเล่นช่วงเย็นๆกันนะคะ
จะไปกินดินเขาอีกแล้ว
ดู จะไปกินดินบ้านเขาแน่เลยวายุ บ้านการกล้วย
เดี๋ยวมากัดเอง
เอ้ย เดี๋ยวน้องหมาตัวใหญ่หมดแล้วนี่ จากวันแรกๆที่วายุมากินดินตั้งแต่ตัวเล็กๆจนน้องหมาเขาตัวใหญ่หมดแล้ว วายุก็ยังมากินดินบ้านเขา
ว่า เป็นอะไร
นี่เจ้าหนุ่มน้อยสองตัว ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียนะคะ น่ารักมากเลย วายุมากินดินตรงนี้ตั้งแต่น้องสองตัวนี้ยังตัวเล็กๆนะคะ ตอนนี้โตแล้ว วายุก็ยังมากินดินบ้านเขาอยู่
ของเขามาอยู่ในรักกินดินเขา
ป้าวายุ
มา ต้องเดินนำหน้า
โอ้โห
เสียงแล้วเนาะ
เห็นเพื่อน
อยาก
เห็นรุ่นพี่นะคะ อยากเล่นกลนะคะ ส่งเสียงทักทายเขาเลย
เป็นคนแล้วเนี่ย
ได้เดินเล่นแล้วสบายใจเลยนะคะ ดูเอ้ยจะเล่นกลนั่นน่ะ
โอ้ย รู้เล่นอะไรอ่ะ เคยมาทางนี้
ดูจะไปทำอะไรรถเขา โอ้ยนักเลงแท้เนาะ
โอ้ มา
ต้องรีบเดินให้ทันวายุ เดี๋ยววายุวิ่ง จับไม่อยู่นะคะ
นานๆมาสายนี้ครั้งหนึ่ง
นานๆมาครั้งหนึ่งนะคะ เรามาแบบลุ้นนะคะ ว่าฝนจะตกไหมวันนี้
โอ้ย
ขอให้ไม่ตกนะคะ
จะวิ่งตามแม่บ้านเลย
มันจะวิ่งตามคุณแม่แล้ว เดินไม่ทันวายุจริงๆนะคะ
มา ตามอะไรเนาะ เฮ้ย นะกำลัง หาวายุเป็นไรวะ เดินเล่นบ่อยบ่
อะไรกินไม่ได้แฟบ ใครมาทำแฟบทิ้งไว้ตรงนี้
เดินไปไหนโยกซ้ายโยกขวาเหมือนคนเมาเลยวะ เมาบ่ เมาอะไร วายุเมาอะไร โอ้ย ไปเดินซอกแซกออกกำลังกายตามสะพานหน่อยคอนกรีตเดินได้ไหมวะ ไม่ใช่แห้งนะบ่เดินได้ไหมวะวายุหนัก ไม่ใช่ทำคอนกรีตเขาพังบ่ โอ้ย
ดู จะบอกว่าตัวเองโตแล้วบอกพ่อจับเดินไม่ได้เลยพ่อพาจูงเดินไม่ได้เลยนะคะ
แต่ก่อนแล้วจูงเดินได้เดี๋ยวนี้จูงเดินไม่ได้เลยเนาะ
แต่ก่อนนี่จูงเดินได้สบายเดี๋ยวนี้ไม่ให้จูงเลย
คิดว่าจะเดิน
จะบอกว่าตัวเองเป็นหนุ่มแล้วไม่ต้องให้จูงบอก
กลัว
ดูก้น ตึง รถมานะคะเราต้องแอบ เราจะไปเดินใน ถนนน้อยๆที่เขาเพิ่งสร้างกันนะคะ เราจะไปเดินซิกแซกกัน
เดินได้ไหม เดินได้บ่ ไม่ใช่เขาไว้ให้นักกีฬาวิ่งบ่ อายุเดินได้ไม่ใช่แตกไหมอายุ แตกไหมอายุลองดูก่อน โอ้มันแตกเนาะ เดินได้เดินได้
ไปเดินเล่นบนนั้นแหละไม่ต้องลงมา โอเค
เดินสักแป๊บเดียว วายุสักแซกตามถนน เอ๊ะ จูงเดินก่อนไม่ค่อยมา ทำไมเดินหันซ้ายหันขวากลัวอะไร กลัวถนนลาดยางเหรอ เย็บ เย็บ ไม่กินนะ ถือ
<laughs> เก็บถือไว้เฉยๆ
กินหน่อยเนาะโอ้
ซิกแซกมาเลย อันนี้ก็จะกินดินอีกแล้วนะคะ
กินไหม กินแล้วก็ไปต่อ มากินบ่ ไม่อร่อย
ทางใหญ่อยู่นะคะเนี่ย
โอ้จะเดินตกเต็กไปไหนหน่อย วันนี้เนาะ จะลุกตุกอะไรนักหนา
Shake hand shake hand
นี่แบบกินแต่ยาอ่อนกินไม่ได้
จับมือกัน
โอ้ย
จับงาหน่อย ไม่ให้จับ แกงวายุสนุกดี
ดู เรื่องอายุ
นี่ก็จะพามาเส้นนี้ เปลี่ยนเส้นทางนะคะ ปกติเราจะตรงไปทางบ้านน้องดาว วันนี้เราจะ มาเส้นนี้กันนะคะ ให้วายุคุ้นเคยหลายๆที่
อันนี้พามาเยี่ยมสุดโล สุดโลอีกเชือกหนึ่ง งายาว มีไหมสุดโลนะ
สุดหล่ออีกเชือกหนึ่ง เป็นน้องวายุ1อาทิตย์ประมาณนี้
น้อง 5 วัน
เป็น น้องวายุ5วันนะ แต่งายาวมากนะคะ โอ้สุดหล่อสู้กัน
นุ่ม รอนุ่ม
ไปไหนไปไหน
จูงเล่นจูงเล่นจูงเล่น
ขึ้นขี่เลยนี่
นะขี่อยู่ พยายที่ขี่แล้วมันสิตุกนะพยาย
นี่นะคะ หนุ่มหล่ออีกหนึ่งเชือก
มันละงึกละงัก
เป็นรุ่นน้องอายุประมาณ 5-6 วันได้นะคะ
โอ้นี่
แต่งายาวมากเลย งายาวมากเลย วายุสู้เขาได้ไหม
น้อง5 วัน เที่ยวยาวจังเลยโว้ย ขนาดเป็นน้องตัวนี้นะ
ดูเขี้ยวยาวแอบมาเยี่ยม
นี่แหละน้องตัวนี้5 วัน น้องตัวนี้5 วันดูงาอันนี้ยังงาเล็กๆอยู่เลยนี่
เอ้ย งาสู้น้องไม่ได้
มันไม่โตนะมันโตแต่งาตัว
<laughs> ตัวไม่โตโตแต่งาก็ช่างมันนะ <laughs> งามันสุดยอดเลย
อะไรวายุแพ้งาเขาบอก แต่ตัวไม่แพ้นะ กินไปลงที่ตัวหมดบอกไม่มีลงงาเลย
โอ้ย
วายุบอกไว้ผมโต16 ปีเหมือนคุณน้าก่อน นี่วายุก็ไม่ค่อยได้เดินสายนี้
เดินมา อยู่ มาเดินมา
แอบรถหน่อยแล้วรถข้างหน้า
แอบมา นั่นดูรถว่ะนี่แหละไม่อยากปล่อยเดี๋ยวรถชน ไม่มีหนุ่มน้อยเนี่ยดูหางสะบัดเดินนักเลง
<laughs> เดินสะบัดไม่ดูรถเลย
หางนี่สุดยอดเลยสะบัดมาแทบมา
ดู
แทบมา
โอ้จะไปขึ้นรถยังไง
โอ้ยโอ้ยมาจูงไม่ได้แล้วรถเยอะ มาโอ้ยโอ้ย มาจูงไป รถเยอะ โอ้ อะไร หางร้องมันจิ้งหรีดป่ะ
โอ้โห เสียงดีมากเลย เสียงน้องช้างตรงไหนเนาะเสียงดีมากเลย
อ๋อ
วายุร้องแบบเขาเป็นไหม
ตัวนั้นก็เดินมาตามหลังเรา นี่ก็บ้านของฝาแฝด
นี่เราจะผ่านบ้านของน้องฝาแฝด ตรงนี้ก็เป็นบ้านของน้องฝาแฝด
เขาแท้
โอ้โห เสียงดีมาก
โอ้อายุเก็บหญ้าเดินเขากินเลยวะ
นี่ก็บ้านของพี่แฝดนะคะ ดูรูปหล่อ รูปหล่องาสวยกันทั้งนั้นเลย โอ้ เสียงดีจังเลย
เกิดนมกี่ปันมาโอ้ยไง
เออ
ดูแลพี่ไอ้ ฮะ
แกบนเน่ลื่นไป
มา
แกบนเน่ลื่นไป
มาเชิญ
แกดู
มาเชิญ
ดูไปดมอะไรคะ
ดอนปลาปลาง่วงอ่ะเนาะ
มาเชิญ
ดอนปลาปลาง่วง
ที่ไอ้ว่าผมใหญ่กับบุญตัว
ไม่ก็โดไม่ตัวได้ป้ายไว้เว้ยคนแล้ว ว่าจะตั้งซุปเดี๋ยวจะไปดอนปลาปลาจัดงานแต่กูอาชีพ
โอ้ย
ที่มึงต้องมอ
ดูวายุมาเจอภารกิจ
มาจูกันได้เว้ยไม่
ไหนเราจะไปดูด้านหน้าเป็นภารกิจอะไรเอ่ย
ขอปลาด้วยครับขอปลาด้วยขอของกินด้วย
อันนี้เป็น
ว่ามาให้เลย
1 2 3
ของวัดจ้าสาวไปจับหลวงพ่อ โอ๊ย ได้จะหนุ่มแสบของเราไปจับ หัวหลวงพี่ได้ยังไงวายุ เด็กน้อยของเรายังไม่เคยฝึก
ไปแล้วเฮ้ยเจ้าโอเค ต้องว่าไม่ วายุชแนล วายุชแนล
โอ้
ทำไปใส่ละเดินเล่นค่ะ
วายุเอาวายุบนวายุชแนล
จะแก้แบบในเดินเลื่อนไหม
เด้อวันดีหน่อยวันดี
สวัสดีครับก่อนสวัสดีลาครับ
ไหลตัวดีเด้อ
มาแบบไม่ได้นัดหมายนะคะ พาน้องเดินเล่นแล้วก็เลยมาเจอ
โอ้เดินหก
น้ำผ้าป่า
ครับผมหัวไปมาเนาะ เคยได้เดินหลายวันแล้ววายุเนี่ยมาครั้งนี้กลัวเขาด้วย จับเอาหัวหลวงพี่เลย
เขา
พระอาจารย์แขกเลย
มาแบบไม่ได้นัดหมายนะคะเขาไปถ่ายรูปวายุกันเลย ไปลูบหัวหลวงพี่ซะงั้นเลย หลวงพ่อ
วายุจะเดินตามน้องอะไรเนี่ย ชอบแบบนั้นวายุ ตามมาถึงบ้านน้องแก้วตาแล้ว
ถึงบ้านน้องแก้วตาแล้ว ถึงบ้านเป้าหมายเราแล้วนะคะ นี่ เรามาถึงบ้านน้องแก้วตาแล้วนะคะ
เห็น FC มาท้ายแล้วบ่เมื่อกี้นี่ เห็น FC มาบอกบุญแล้วบ่ FC บ้านตะกลางวะโอ้มาเจอกันเลย ฮะ จักแล้วบูฮู้
ปล่อยกับไปครับปล่อยกับไป
เหาะแนวว่าสิ
ไอ้วอไอ้วอจุไหน
ไหนนี่น้องวายุมาเยี่ยมสาว
อ๋อ
แก้วตา <laughs> ดูไปเดินจับหาง เอาวายุโดนน้องรังแกเปล่าวายุ
เออ
เราก็เดินแล้วให้หมาวิ่งหนีวายุแล้ว ให้หมาวิ่งหนีวายุเลย